สาม
ผมฝันว่าผมไปเอาของเนาะ
ครับ
ไปเอาของอยู่ใต้ดินนู่น
มีความฝันของพ่อบ่ครับ
ครับเอาของไปเอาเลขมาแล้ว
ไปเอาเลขสิไปเอาเลข
ครับ
กลับมาแล้วมาฝันบ่พ่อ
ครับเอาเลขมาฝันมาเนี่ย
ครับ
โทรมาถามก่อนว่า
ว่า เป็นหู้ลงไปใต้ดินคือทำเนี่ยครับ
ไหนดูไหน
อืม
ผมไปขนเอามัน
ครับ
บาดนี้ดินมันสิทับผมบาดนี้ผมเอามืออยู่ผมออกมาได้ไหม
บ่
ครับ
แสดงว่าเลขออก
แมน
เลขออกเนี่ย คนเนี่ย
คือความฝัน
ผมมั่นใจก็งวดว่าหัน
มาหลายก็บ่มีบอลเก็บ
ครับ
ออกมาลูกออกมาถูกไหม
ออกไหมลูกออกไหม
อ๋อ
พยักหน้าครับน้องนะโมฟันธงนะ
ถ้าออกยกมือไหว้หน่อยสิ
ถ้าออกยกมือไหว้หน่อยสวยหน่อย สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนตกนะครับผมบรรยากาศตอนฝนตกดินเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาตามให้ FC ใหม่นะครับผมเพื่อเป็นการย้ำตัวเลขของน้องนโม หรือว่าเทวดาน้อยนะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวศักดิ์อยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราขอไปหาน้องอยู่ด้านในนะครับผมกับยายกับตาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับเปียกหมดแล้วครับตอนนี้ เปียกฝนนะครับผมไปเข้าไปด้านในครับผมเพื่อ
เพื่อ FC
FC นะครับ
เพื่อ FC
ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับคลิปที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ชัดเจนนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณแนวทางที่ FC บอกด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาทำตาม FC แล้วนะครับผมขออภัยด้วยนะครับคลิปที่ผ่านมานะครับ ฝนตกครับผมท่านผู้ชมครับ ตกอีหลี นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากับลูกสาวครับน้องนาเดีย
สวัสดีจ้าน้องเดีย
กวีสุภาพรครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราได้ขนมมาฝากน้องนโมด้วย ขนมกับนมนะครับ
เรียนซื้อขนมมาฝากด้วย
โอ้ยเบิ่งนั่นของเต็มอยู่กำลังมาฮอดกูน่ะ
พี่นาเดีย สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
น่ะโอ้
คุณ
ย
แม่ดีครับ
ร้องเพลงอยู่นั่น
เราเก็บเพลง
โอ้
มีแต่ของฝากลูกนโมเลย
ของฝากน้องนโม
นี่ก็กำลังส่งมาฮอดต้นนึงนี่ได้หลังของไงนึงนี่
ครับผม
คร
เออดูน่ะ
ับ
ดูน่ะ
FC ฝากมาให้บ่
รองเท้าก็สวยแหละ
ต้นน่ะ
คุณน่ะ
ครับ
ของน้องนโม
กินขนมไหมคะ ฮัลโหล
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อนขอบคุณ
ขนมค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ขนมพี่นาเดีย ขนมพี่นาเดีย
อ้าวอ้าว
เอาน้องเดียยืนถ่ายรูปกับน้องเลย
พอใหญ่ก็โคตรอีก
โอ้ยแจกเองยังเลยยังลูก
ขึ้นมายกมาย่อยเลย คนรักคนรัก
นั่งลงลูกนั่งลงเลย
เรียกนั่ง
เฮ้ยจักตรงยังดูมาหลายเรือเฮ้ย
น้องนาเดียครับ ได้ขนมมาฝากน้องนโมด้วยวันนี้นะครับ
อีกอะไรอีก
เมื่อนั้นมา
เบิกปุ๊บปั๊บกับปุ่มจีกทิมเลยผู้
ไม่นั่งนะบอก
นั่ง
ใด
นั่งนั่งอะไรลูก
ในสายกับน้องเลยลูกเรียกนั่งในสายกับน้อง
มานั่งนี่ก็อะไร
บอกว่าบ่ต้อง
เดี๋ยว
มันจะได้เขากอก
มาฝนตกว่าที่โทรไปบอกอยู่
โอ้ฝนดีเนาะแม่เนาะตกโดนแล้วบ่ครับนี่
คนดีนี่ตกซุมื้อเนี่ยว่ะ
บ่
กำลังนั่งเฮ็ดแหวนอยู่เฮ็ดแหวนเฮ็ดอันนี้มือ
นี่
น้องนโมกับน้องนาเดีย
น้องนโมกับน้องนาเดียกับพี่นาเดีย
ลูกกับคุณพ่อคือแม่ผู้เดียวนี่บอก
ได้สองคนครับแม่
สองผู้ดีผู้สองค่ะ ผู้แรกคือม.3ค่ะ
FC บอกว่าให้บอสักมาทำคลิปให้ใหม่หน่อยวันนะครับ วันนั้นผมลืมสรุปตัวเลขให้ FC ดูหมดไปยังครับแม่
โอ้ยประมาณมืดนะบอกปานนี้เลขก็ได้
โอ้ฝนดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศฝนตกให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับฝนตกครับผมฝนตก
รองเท้าที่สวยแต่รองเท้าพ่อ ผ่านเลย
นี่กับพี่ใหม่กูนะ
เทวดาน้อยนะครับผมท่านผู้ชมครับหรือ้ว่าน้องนโมที่ท่านผู้ชมได้รู้จักนะครับผม
เฮ ย ทำเป็นหมายเป็นเนื้อดีกว่าบอกเป็นว่าเก็บ
อยู่กับ
โอ้ยของไหวแล
ตาทว้ดแล้วก็ยายทวดนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
ว จะหน่อยหลายกว่านี้อีก
ที่อำเภอห้วยทับทันนะครับน้องเขามีเซนส์
โอ้ ตาย ยังกระดอกกระเดียดไปเบิ่งเสือผ้ากำลังงอกแงก
นะครับผมให้โชค นะครับ วันนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์มาตามคำขอ FC บอกว่าคลิปตอนที่ลงให้ดูเมื่อวานนะ
น่ารักเลย
คลิปอาจจะไม่ชัดเจนนะครับผมก็ต้องกราบขออภัย FC ด้วยนะครับเพราะว่า หรือว่าบ่าวศักดิ์ทำอะไรผิดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ บางสิ่งบางอย่างเราอาจพลาดพลั้ง
ได้แล้วก็ทำ
หรือว่าลืมก็ได้นะครับผมเนาะ
ได้
ขอบคุณทุกคำแนะนำนะครับผมบ่าวศักดิ์ก็จะค่อยพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อ FC ได้เข้าใจง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณแนวทางนะครับขอบคุณทุกแนวทางที่ทุกท่านคอมเมนต์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ถ้าถูกใจกดหนึ่งถูกใจด้วยนะครับท่านผู้ชมครับกดหนึ่งถูกใจด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวศักดิ์คักอโรด
โอ้ยจะฝากใจแม่ลูกรองเท้าเก็บไว้ก่อนมันจะได้ไปโรงเรียน
Channel นะครับผม
โอ้ยใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้าสิไหม
อ๋อ ของ FC น้องนโมส่งมาให้ครับผมฟ้าเทวดาหน่อยเดี๋ยวของแบบหลาย
ถอดออกก่อน
จักรองเท้าจักของเหรียญเลยจักดินสอปากกา
มาตันเบิร์ดได้นี่เดี๋ยวก็สิตามมาหลังอีกอยู่
แล้วอีกหลายก็ดีอีก
โอ
โอ้้ยมันมีมองเก็บเลยแหละ
มีหมองเก็บแล้ว
สุดยอดเลยน้องนโม
โอ้ยตายตาย
คนเก่งเนาะ
คนเก่ง
น้องนโมคนเก่ง
งวดนี้ออกไหมคะ
ใครดูตัดผมใหม่เลย
งวดนี้ออกอะไรงวดนี้
งวดเดี๋ยวนะแต่นี่เขาจะตอบ
ออกอะไรคะ
ครับ
อันนี้ แต่ส่วนมากมันจับได้
ครับผมครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเราจะมาสอบถามเป็นตาทวดนะครับผมของน้องนโมนะครับ ความรู้สึกนะครับวันนั้นที่ไปศาลหลักกิโลหรือว่าศาลตายายหลักกิโลเฮียนนะครับผมวันนั้นไปขอโชคขอลาภวันที่ 5 กันยายน 2566 นะครับผมเพื่อจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยรัฐบาลไทยวันที่ 16 กันยานะครับ
เราบอกเป็นแต่เลือดต้นก็จะว่า
ความรู้สึกนะครับผม
หวยออกก่อนเนาะเข้าถึงโซ่ไปบอกเพิ่นว่า
เป็นจังไงครับคุณพ่อเมื่อนั้นที่ไปหลักกิโลวันที่ 5 ครับผมเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
มันก็แบบว่ามัน จังไดมันเป็น
ไปแก้บนบ่พ่อที่ว่า
ครับ
แก้บนนะ
ว่าขอรางวัลตะเถือแล้วจะให้สอยสามเส้น
ครับ
ครับผมทั้งตาจันตาเซแล้วก็ยายมี
ครับ
ไปแก้บน
ไปตาม
แก้บน
เอาก็บนไว้แล้วเนาะ
ครับ
บนว่าคันวันที่ 1นี่ได้เอาปล่อยไปไหนเลย
ให้จริงๆนะครับผม
ไปอีหลีตัว
ไปอีหลีได้อีหลี
ได้อีหลีเนาะ
งวดนี้ก็ได้คือเก่าละงวด
วันนี้ก็มาคือเก่าพ่อ
ดีว่าสิได้อยู่
ได้คือเก่าครับ
ฝันดีเลยบ่พ่อ
ผมฝันดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
เขาคือเก่า
หลังจากที่ไปนี่มาแล้วฝันดี
หลังจากที่ไปหลักกิโลมาฝันดี
ฝันดีเนาะ
เขาคือเก่าครับงวด
ครับ การเอาเลขของพ่อนี่เป็นการเอาเลขแบบไหนเนาะพ่อเป็นการไปขอเป็นแนวใดแบบ
ไปขอก็ให้มันออกอยู่ในผานะครับ
เป็นเลขออกอยู่ในฝาตามที่
เป็นสูตร
ผู้ชมเห็น
สูตรเป่าเลขเอ้ยอย่าขอ
ครับให้มัน
สูตรเป่าเลขให้อยู่
เป่าเลขให้อยู่
กันนะครับ กันบ่ให้มันออกไปทางอื่นเลยครับ มันอยู่ก็อยู่เลยนะครับ
ครับผม คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นสูตรของใครของมันแล้วก็เป็นวิชาอาคมของแต่ละท่านที่เรียนมานะครับผม
เขาก็อยู่กัน
อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
เขายังเงืดอยู่
แต่ว่าอีหลานี่เป็นคนจับให้บ่พ่อ
ครับ
นี่น้องนโมเป็นคนจับรางวัลให้นะครับ
เนี่ยผมบ่ค่อยอยากอันนี้ปานใด ต้องเอาหลานหน่อย
ครับ
ผมอยากอายนะมันเฒ่าแล้ว อยากอายเพิ่นว่า
พ่ออายุกี่ปีแล้วพ่อ
ผมก็ได้57ครับ
57 ปี
พ่อว่าเฒ่าเลย
เฒ่าแห้งเหรอ
เอาอยู่ได้หาที่คง
56
พวกแม่ละแม่
แม่กี่ปีครับ
63
63
แม่ แม่ก็ว่าได้เฒ่าแล้วก็ยังอยู่ดีมีแรงคือเก่า
แข็งแรงคือเก่า อร่อยไม่รู้กันเลยเมื่อนั้นไปหลักกิโลคนหลายอยู่บ่ครับพ่อ
หลายครับหลาย
คนหลายเลย
แต่ว่ามาแต่ไสหลายครับ
เขารู้ว่าพ่อจะไปบ่
แต่วันนี้มีบนไหวบ่แม่
ขนาดว่าลักไปเลย
วันนี้ได้บนไหวบ่
ไป
บ่ได้บน
บ่ครับงวดนี้บ่
แต่ว่าคิดว่าน่าจะถือน่าจะออก
เข้าเลยครับงวดนี้
เข้า
กันว่างวดนี่คันว่าเขาจะไปเอาอีกอยู่
มีความรู้สึกจังไดครับพ่อครับ
คันว่าบ่เขางวดนี้
ตามที่โงเ่งที่เคยเฮ็ดมาพ่อเข้าใจว่า
แบบว่าคันไปเอาแล้วมันก็คือยังมีวิญญาณมีหยังอยู่นี่นะครับ มันก็ยังย่าง
ที่เขาเจ้า
หลบไปหลบมาอยู่เนาะศาลนะ
บอกว่าขนลุก
ผมก็เลยไปขอบ่เซา
เอาหอดเลขนี่ปั๊บขนลุกเลยนะ
ผมรู้สึกว่ามีวิญญาณอยู่หั่น
นี่ มันเอาหอดปั๊บ
ขนาดบอกยังรู้ก็ยังขนลุก ขนลุกเลย วาววาว
เว้าหอดปุ๊บก็คิงลุกเลยมันเป็น
แสดงว่า
เคยเป็นอย่างนั้น
ก็ผมขนลุกคือกันครับผม ที่หลักกิโลนี่แฮงเนาะพ่อเนาะ
ครับ แฮงอยู่
มื้อนั้นพ่อขนาดแบบไปแบบบ่ได้ออกสื่อ บ่ได้บอกผู้ใดว่าจะไปบ่พ่อ แต่คนก็รออยู่แบบหลายเลยบ่ครับ
ครับ
บ่ปกติ
บ่ได้บอกเลยเด้อครับ ผมว่าจะไปค่ำๆ มันก็ยังไปพ้อเขาเจ้าเต็มอยู่
แบบว่า
ก็ถือว่าเขาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะครับ
เบิ่งแต่ในทุกๆ จักอีหยังมื้อนั้นจักคิดจังใดบ่ไปขับไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเข้าพุ่นว่ะ ขี่ไปเลย
ไปมอเตอร์ไซค์บ่ครับ
ไปมอเตอร์ไซค์บ่แม่ว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ล่ะไป
เที่ยวแรกไปมอเตอร์ไซค์
รถคันนี้บ่ครับ
ไปฮอดปั๊บ
ก็นั่นล่ะ
หวยลาวก็ออกสามตัวอยู่ข้างหลัง
ได้ 11 อะ
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว
ช่วงนี้นี่มันตกออก 11 น่ะ
ได้
หมายเลขทะเบียนรถนะครับผม ที่คุณตากับคุณยายน้อง
ที่มันมาออกเลข
ที่ศาลหลักกิโลวันที่ 5 กันยายน เพื่อไปขอโชคขอลาภนะครับ นี่หมายเลขทะเบียนรถนะครับผม ส่องทะเบียนรถของคุณตานะครับ 5611 นะครับ
ออกฮานอยอยู่
กลับมานี่ถูกฮานอยเลยบ่พ่อ
ครับ แบบว่ามันออก มันออกคักอยู่ครับ ฮานอย
โอ้
เขาเจ้าถือเขาเจ้า
แสดงมีคนถูกนำพ่อเนาะครับเนาะ โอ้ พ่อเองก็บ่เล่นหวย บ่เล่น
ผมบ่ค่อยซื้อ
แนวทางให้ซื่อๆ นะครับ เพื่อเป็นสะพาน
เจ้าไปเขาเจ้าถือแต่เช้า โอ้ สักฮอด 4-5 ทุ่ม 3 ทุ่ม 2 ทุ่ม
ครับผม
เพราะเขาเจ้าซื้อนะ เขาเจ้าถือฮานอยนะ เอามาแล้ว
สิออก
ออกฮานอย
แสดงว่า โอ้ ได้ฮอดได้เลขรถทะเบียนมอไซค์ที่ขี่ไป ไกลบ่พ่อ จากนี่ไปหลักกิโลนี่ ผมว่าไกลอยู่เด้
โอ้ย บ่ไกล
ฮะ
ไป
ทางลัด
ไปทางลัดนี่ครับ
โอ้ พ่อแล่นทางลัดบ่ครับ
โอ้ย ไปเบิดทุกหม่องเลยแหละ จากหนองบัวลำภู
อัดสามไปเลยบ่ครับ หลานน้อยนั่งกลางที่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลุยมอเตอร์ไซค์จังซี่แหละ
ไป
ครับผม อร่อยไหม
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ หวยออกไหมลูก หวยออกไหม หวยน้องนโมออกไหมวันนี้ งวดนี้
ออกไหม
ออกไหมคะ
ออก
ออกไหมลูก ออกไหม
ออกไหมลูก ออกไหม
ออก
พยักหน้า น้องนโมฟัน
ถ้าออกยกมือไหว้หน่อยสิ
ถ้าออกยกมือไหว้หน่อย สวยหน่อย
แล้วแต่ว่ามัน
ผม
ก็สังเกตอยู่ครับ มันมือลูบ คันว่าออกมันก็ออกของมันนะ
ว่า
พอผมสิพามันไป คันว่าบ่ออกมันก็บ่ออก
บ่ครับ
มันเป็นน้อย
มันแม่น
เป็นแต่น้อย
เป็น
มันเว้าตัวใดมันสิออกเลย
น้องนโมนี่เพิ่นให้โชคให้ลาภตั้งแต่เพิ่นได้
ประมาณสัก
จักขวบ
โอ้ยบ่ฮอดขวบแล้ว
จักปี
บ่ฮอดขวบ
บอกคนบอก
5-6 เดือน
คือจับให้เลยมันบ่ครับเพิ่นจับเลยบ่
5-6 เดือนก็เริ่มแล้วมันจับเลขแล้ว
จับ
คือให้จับเลขเลย
อ๋อเพิ่นก็
3 เดือนนี่
มาแต่พุ่นเลยแม่นบ่ค่ะ
3 เดือนนี่ก็เขียนเลขเมื่อใดวันพระใหญ่
ว่านี่ แบบว่า คนตัวผมหลายนะ
อ๋อ
เมื่อใดวันพระใหญ่เฮาก็สิเขียนใส่กระป๋อง
ว่านี่เพิ่นก็เลยไปไล่ออกตัวนี้ล่ะ
ครับ
ใส่หยังซี่นะ
ผมธรรมดาผมสิบ่ให้ผู้ใดรู้จักเนี่ย
อืม
ผมไปเอาซะละ
ส่วนมากเราจะบ่อยากให้ใครรู้จัก
ครับผม
ว่านี่ก็เลยห้วยเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่ดังดอกก็เลยไปเลยบัดนี้
แม่
อันนี้ว่า
ผมฝันว่าผมไปเอาของเนาะ
30 ปีละ
ครับ
ไปเอาของอยู่ใต้ดินนู่น
คือมีว่าฝัน
มีความฝันของพ่อบ่ครับ
ครับเอาของไปเอาเลขมาแล้ว
ดีด้วย
ไปเอาเลขที่ไปเอาเลขกลับมาแล้วมาฝันบ่พ่อ
ครับ ครับเอาเลขมาฝันมานี่
ครับ
โทรมาถามก่อนว่าสิมือใดมือใด
ว่า เป็นหูลงไปใต้ดินคือถ้ำนี่แหละครับผมไป
อืม
เจ้าเดียวบ่
ขนเอาขนเอามัน
ครับ
เจ้าเดียวบ่
บัดนี้ดินมันสิทับผมบัดนี้
บ่คนละเจ้า
ผมเอามืออยู่นี่ผมออกบ่ได้เลย
อ๋อเจ้าเดียวบ่
ครับ
น่ะแสดงว่าเลข
แม่นแม่นแม่นอันนี้เจ้าเดียว
ออกเลย เลขออกเลยผมว่าบ่เนี่ย
อืม
แต่ว่า
นี่คือความฝัน
ผมมั่นใจกว่างวดว่าหันอีก
พ่อซื้อของหยังมาหลายแต่บ่มีบ่อนเก็บ
ครับ
แต่ว่าเสื้อผ้านี่ต้องเอาบริจาคของนะโม
ถือว่าที่เด็ดเลยเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
มั่นใจกว่างวดว่าหันอีก
ต้องเอาไปหาบันบริจาคเลย
ครับ ก็คือคนเฮานี่ก็
บริจาคปีใหม่ปุ๊บบริจาคเสื้อผ้าเกือบ
ดวงคนอาจจะบ่คือกันเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเราก็
ครับแม่นเนี่ย
ปีน่ะ
คิดว่าน่าจะออกครับผมตามความคิดของพ่อว่าต้องมาแน่นอนนะครับผมส่วนหวยของคุณพ่อ
ครับ
นะโมนี่
ครับผม
ผู้ใดเป็นคนตั้งชื่อให้แม่ ตั้งชื่อน้องนะโมได้ไหม
กับว่าตอนนั้น
อ๋อ
ออกโรงพยาบาลมาก็เอิ้นนะโมเลยติ
โอ้โห
อืม ออกจากโรงพยาบาลซื้อน้ำโมเลย
ครับก็แบบว่าคิดพ้อนะแนวอื่นมันก็บ่ค่อยดีปานใดเอานะโมนี่แหละ
คือพ่อ
เอาน้ำโมเลย
มันจังบ่ทันมีผู้ใด
เพิ่นที่เป็นผู้ต่าง
อ๋อ
ชื่อมวน
เอาเอิ้นไปปรับนะโมตัสสะมันมา
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าชื่อจริงเพิ่นก็
เอาแบบพระเทศน์นะ
เด็กหญิงอลินดา
ลินดา
เอานะเอาชื่อดารามาใส่ชื่อจริงมันจ้ะ
อืม ชื่อดาราเลยเหรอครับ
แม่นล่ะ
อนาคตต้องได้เป็นดาราแน่นอนเลยเนาะนะโมเนี่ย
ต้องดังแน่นอนวะสิ
แม่น
อืม น้องนะโมพี่ดา
มันดื้อหน่อยๆจังซี่มันดื้อมันรู้จักเบิดซุแนวเลย
ลินดาสนิทกับปณิดานะคะปณิดา
อืม สนิทกับปณิดาด้วยครับเรื่องลูกสาวผมปณิ
พูดน่ะ
แม่
ดา
ใกล้เคียงกันนะบาดนี่
<laughs> ดาแล้วก็ถ่ายดาเอือน
เอาอันนี้มาสรุปตัวเลขให้พ่อแล้วสรุปให้ฟังเป็นจังไดเมื่อนั้นเป็นไปได้ตัวใดก็ครับพ่อที่น้องเพิ่นจับให้
จับให้มัน
เอาเลขบนครับ
ได้หยังตก
อยู่นี่บ่
มื้อนี้ครับ
อยู่
อยู่หลักกิโลครับ
อยู่หลักกิโล
ครับผม
476 เดี๋ยว476ก่อน
4 7เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขนะครับวันนี้เราจะเอาให้ละเอียดนะครับผมขอบคุณสำหรับ
อันนี้ก็มาจับให้จับอีก2 ตัวมันก็จับได้8ตัวเดียว
FC
มี8ตัวเดียวครับ
8ตัวเดียวบัดนี้ตาเพิ่นก็เอาเลข0ใส่เป็น 0880
เอาศูนย์มาใส่
อืม
ค่ะ
ถ้าผมไปเอางวดนั้นมันได้3ตัวเดียวผมก็เอา0ใส่มันก็ออก03 2เที่ยว
อ๋อ
อยากให้สลับ
ได้เลขแบบนี้แหละครับ
ครับ
แต่บ่แน่บางเทื่อมันก็สิออกมันสิออก ตัวเก่าก็บ่จักเด้อ
อืม
เข้าทางเลย
มันบ่แน่เลย
ตรงนี้นะครับเนาะ
บ่แน่นอน เขียนตัวยังไงสิเนี่ย
เนี่ยคุณตาชี้ให้หน่อยนะครับผม
นั่นแหละ
นี่คือตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
อันนี้เลขดับล่างเด้อ
เลขน้องนโม นะครับ
บนบ่ดับแต่ว่าล่างดับ
ได้เป็นตัวเลขนะครับ
เออดีหลาย
บ่ไม่พลาดได้เลขดับ
476 นะครับผมท่านผู้ชมครับ
ดับทุกงวด
เวลาอยู่ดีแห้งแล้วฝนตกลงแล้วว่า
แต่ว่าดับในล่างบนบ่ดับ
พอยังบ่จักอยู่
เป็นเลข
เรียนเลขดับไว้ให้
476นะครับผมท่านผู้ชมครับชัดเจนนะครับ476แล้วก็ 80 80นี่มาจากเลข8ได้ตัวเดียวมันบ่ครับ
แต่เลขดับ ดับล่าง จ้ะ
ครับผม
เลข8ได้ตัวเดียว
เลขแปดตัวเดียวคันบางเทื่อคันคนจับเป็นก็เอาเลขศูนย์ใส่กันว่าศูนย์กับหนึ่งก็ได้
จ้ะ
อ๋อ
เพราะว่า 0กับ1มันเนาะ
นี่แหละ แมน
แล้วคนก็ว่าเพราะว่ามันตัวเดียวกัน
อืม
แมน
ครับ
คันเอาหนึ่งใส่เนี่ยมาตรงกับเหรียญน้องหน้าเดียวไปศาลแม่ท่านหนีว่าห่างไป81
แมน แมน
ครับนั่นเอาใส่พอดีเท่านั้นเลย
อ๋อใกล้เคียงกันตัวนี้ครับ
ก็บอกคนทุกๆอยู่พุ่นนะเนาะ
ค่ะ
แล้ว
มันมีอยู่สองตัวคือสิจับมาใส่ตัวเลขแปดมันบ่ล่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ศูนย์กับหนึ่งแค่นั้นน่ะ
ถามได้ค่ะ
0 กับ1ที่เขามาหาเป็นเพราะว่าน้องนะโมนี่จับได้แค่เลข8ตัวเดียว
มี แค่นั้น จ้ะ
ครับ
ตัวนี้ตาก็เลย
ให้จับสองตัวมันก็ได้เลข
จับ 0มาใส่
ครับผมก็เลยเอาศูนย์มาใส่
แปดตัวเดียว เลยเอาศูนย์มา
อ๋อ
เอา 781มานำกันบ่
ใส่
อ๋อเรียกเพิ่นได้แค่ตัวนี้
โอ้ จะบอก FC
ในนี่พ่อมั่นใจตัวใดพ่อคิดว่าพ่อมักในใจมักแห้งตัวใดครับพ่อในนี่ครับ
ผมบ่ครับ ผมมักแห้งผมมักตัวนี้แหละครับ
เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับ FC ที่ติดตามน้องนะโม
โอ้มัก80
มัก 80 8008นำบ่พ่อ
80บ่เหลือแล้ว
ครับผมมักแห้ง
บ่ได้อยู่บ่ได้ไป
08นำบ่
8008ยังละใบ
บ่มี
ครับ
ไปหอดลาดปีนี่บ่มีแล้วลอตเตอรี่แต่ว่ามันไหลใต้ดินอยู่100
08 นำมันบ่เดี๋ยวพี่เขียน08นำอีก เดี๋ยวจะให้ FC เพิ่น อืม
เพราะว่าก็ผมสิมักเลยเพราะว่าผมหมุนขึ้นมาได้นะครับ
ฟังไว้เลยอย่างตรงอีกเนาะ
อ๋อ
ผมก็08เพราะผมสิมักพ.ศ.
อ๋อ
2508
ครับ
วงเอาเลยบ่ได้บ่ วงเอาสีเลยคือ
08นะถือแค่08นะ
ผมเขียน08ต่อลงมา
แม่น
โอ้ยเสียดายงวดว่าหันเนาะ
เพื่อความชัดเจนนะครับ
แล้วผมมักแห้งครับ มัก 08
พ่อ คุณตาชอบ0880 นะครับท่านผู้ชมครับ
วงบ่ วงบ่
ร่วมเลย
เมื่อไรก็เจ้าจับซื้อเอาเนาะ
เดี๋ยวเราจะสรุปกันใหม่นะครับนะให้ชัดเจนนะครับผมเพื่อ FC จะได้สรุปกันชัดเจนแล้วนะครับผม เลขน้องนโมนะครับ476ตัวที่วงกลมไว้นะครับผม 8008 นั่นก็คือเลขที่คุณตามักแห้งนะครับผมเลขตัวนี้ชอบมาก
เออเราน้ำมันจ้าเลยลูก
อะไร
นะครับผมคุณตาชอบ นะครับผมท่านผู้ชมก็ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับน้องนโมเทวดาน้อย
แต่เป็น แค่แนวทางนะเนาะ
นะครับผมอายุจะขวบกว่าพ่อนี่น้อง
3 พอดีบ่ครับ
คันว่างวดดี
อายุ 3 ขวบ
ทางคุณบ่เข้าก็ทางอื่น
3 ขวบ
3 ขวบพอดี
คือสิเข้าอยู่แล้วบ้าง เพราะว่าเราเอาที่ตัวหวยออกเด้อ
ขอให้เข้านะครับผมท่านผู้ชมครับขอให้เข้านะครับเลข นะผมแน่นอนนะท่านผู้ชมเนาะนะครับผม อย่างน้อยก็น้องนโมให้เห็นกันแล้วครับผมงวดที่แล้ว อยู่หลักกิโลงวดวันที่1นะครับ78ว่ะ
78
เอาน้องใน78บ่มื้อนั้นอ๋อ 78
ครับเป็น 78
78 ตรงๆ
78
เอารอบนี้ก็มี7มี8มันต้องคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งในตัวเลขนะครับผมก็มี7มี8คือเก่า
นี่คือเก่า
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจับใส่แต่ว่าที่เพิ่นมักอีดีก็คือ8008นะครับผมท่านผู้ชมครับ ครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเลขนะครับผมที่ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมคงจะเห็นกันแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณ FC ด้วยครับผมที่ทักท้วงหรือว่าติติงนะครับผมผมน้อมรับคำติชมนะครับท่านผู้ชมครับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่า
เพราะว่า เมื่อเฮาซื้อเฮาสลับ
เราไม่สรุปตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชมครับอาจจะบางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับเนาะแต่วันนี้เรามาตามถึงที่นะครับผมมาครั้งที่สองเพื่อ ย้ำตัวเลขของน้องนโมกับตานะครับผมกับคุณตาและคุณยายนะครับ
โน่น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  โน่น
ย้ำตัวเลขเพื่อความชัดเจนและละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ 476 นะครับ แล้วก็ 8008 ที่วงกลมไว้นี่คือ คุณตาชอบมากเลขตัวนี้นะครับผมแต่คุณตาก็ฝันดีมากเลยนะครับผม คุณตามั่นใจมากเลยนะครับผมงวดนี้นะครับผมแต่ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมท่านผู้ชมครับเผื่อเรามีโชคมีลาภกับน้องนโมกับตานะครับผมที่ไปทำพิธีที่ หลักกิโลเฮียน หรือว่าศาลตาจันตาเซยายมีวันนั้นนะ
ออกตัวไหนลูก
ออกตัวไหนบอกเพิ่ง
น้องนะโมออกตัวไหนลูก
นั่นเบิ่งเบิ่งละ
เดี๋ยวรอบหน้าน้าจะซื้อชุดสวยมาให้เอาไหม
นั่นซี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่นซี่ออกซี่ตัวใด
ออกตัวไหนออกตัวไหน
ซี่ตัวใด
นโม
อุ้ย
อุ้ย
เออ
ไหน
อุ้ย
ไหนไหนไหน
ไหนสีตัวไหน
สีไหมลูก
เอ้า
อุ้ย
โอ้ยเนาะ
น้องนโมชี้
อุ้ย
80ครับเอ้า 42
คนลุก
คน
ตัวยัง
อีกแล้ว
ลูก
คือเก่าอยู่
เนาะจะไหวเป็นจังซี่
ผมย้ายลุกเลย
เฮ้ยสีตัวเก่าอยู่เลย
อ้าว
เฮ้ย
น้องนโมชี้80นะครับ
โอ้ย
เฮ้ยสีตัวนี้อยู่นี่
โอ้ยเนาะ
น่ะ
มันแม่นยังไงละมั่วนี่แม่นยังไง
เบิ่งนั่นมันปึ๊บแบบคนลุกเลยมันขึ้นมาตีเลขตัวนี้
โอ้คนลุกเลยแม่ตอกเลยเนาะแม่เนาะ
อุ้ย
คนลุกเลยว่ะ มันเป็นอีหยังหือ
ไอ้ยะ ยังมาจิบเอาจิบเอาเลยแม่
คนขี้รู้เป็นคน
คนทิ้งลุก
คนทิ้งลุก
ขี้รู้
เป็นอีหยังหือ
ปาดขนลุกเลยครับผมท่านผู้ชมครับ
คนลุก
โอ้ยตาย
เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับผม
ลุกอีหลีแหละ
เออ
เพราะว่า
เพราะปกติเล็กน้อยมันจิ้มมันก็จิ้มตามภาษามันเนาะเอาตัวมันจิ้มตัวนี้เนี่ยแม่
โอ้ยอีหยัง เออตามภาษาเด็กน้อย
นี่ครับท่านผู้ชมครับจิ้มใช้แต่80เนี่ยครับเมื่อกี้
โอ้ย โอ้ยนี่เบาฮอนเลขซุ่มนี่ปั๊บแล้วสิบอกเลยคนลุกเลยเชื่อเลย
เออ
แม่นบ่ครับ
ก็เลยบ่อยากเมาผู้ใดมาถามแล้วก็บอกคนกับคนลุกปั๊บเลยบ่อยากถามตัวสู้ว่าเบิ่งที่กูเว้าเองว่าซั่นดอก
ครับว่านี่คนลุกเลยแม่นบ่ครับ
จ้า
สวัสดี FC ครับสวัสดีครับผมสวัสดีแม่น้องสวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ
ใกล้กันเลย
นี่ผู้นี้แหละส่งสอยมาเมื่อนั้น
แสบบ่เนาะจะผม
อ๋อค่ะ
นี่ผู้นี้
แสบบ่เนาะ
ใกล้คนที่ละ
แน่นอนครับขอบคุณมากมายเลยนะครับ
นี่แหละส่งสอยมาเมื่อนั้น 3
วัน
ค่ะ
เซน
นี้ผมขออนุญาตแม่น้องนะครับผมวันนี้มาขออนุญาตทำคลิปนะครับเพราะว่าเราจะมา ทำคลิปฟันธงหรือว่าย้ำอีกรอบนะครับวันนั้นยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผมพอดีมี FC ทักท้วงบอกสักมานะครับก็เลย
โอ้ยเราพอเลขก็มีปุ๊บ
ได้มาอีกครั้งหนึ่ง
ออกแน่นอนมันเป็นลักษณะนี้
นะครับ
เราจะหาเบอร์ใหม่เหลือที่เหลือมันเหลือ80
นี่ 476 เลขสวยมากเลยเนาะ 8008 นี่เป็นเลขที่คุณตาชอบมากเลยนะครับผม 8008 นะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมคุณตาแล้วก็คุณยายของน้องนโมด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมหวยรัฐบาลไทยวันที่ 16 กันยายน 2566 สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับน้องนะโมแล้วก็ตากับยายนะครับผมท่านผู้ชมครับเทวดาน้อยฉายานะครับผมฉายาว่าเทวดาน้อยขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณคุณตามากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ